ค่ะ
สอบถามเรื่องต้อกระจกครับผม ใช้ปัสสาวะหยอดตาวันละกี่ครั้งครับ แล้วต้องงดอาหารอะไรบ้างขอบคุณครับ คุณกิ๊กในสายด่วน
อันนั้นคุณวิทย์ค่ะคุณกิ๊กถามอีกข้อความหนึ่งค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
คุณกิ๊กที่สามสามข้อความ
อ๋อ
คุณวิทย์ข้อความหนึ่งนะคะที่ก๊อปปี้ข้ามมา
ค่ะ งั้นเราจะมาดูเรื่องของคำถามเรื่องเอ่อเรื่องต้อกระจกนะคะ เรื่องต้อกระจกว่าจะใช้ปัสสาวะหยอดตาวันละกี่ครั้ง แล้วก็ต้องงดอาหารอะไรบ้าง อันเนี้ยค่ะ เราเราจะตอบคำถามอันนี้นะคะ ไม่ทราบว่าพี่น้องท่านใดจะให้ข้อมูลเรื่องต้อกระจกได้คะคุณณรงค์คุณณรงค์น่าจะให้ข้อมูลได้ คุณณรงค์พูดไปก่อนก็ได้ค่ะ เรื่องต้อกระจกค่ะ
เรื่องต้อกระจกเหรอครับ เรื่องต้อกระจกเขาถามว่าไงนะ <laughs> หยอดใช้ปัสสาวะหยอดวันละกี่ครั้งเหรอ
ก็ ก็ถามว่าหยอดปัสสาวะวันละกี่ครั้ง แล้วก็ต้องงดอาหารอะไรบ้าง มันก็ใช้แนวยาเก้าเม็ดนั่นแหละ พอพอรู้เรื่องโรคต้อกระจกไหมอะคะ
ใช่ โรคต้อกระจกก็อ่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับสายตาของเรานะครับซึ่งมันก็ไม่สมดุลในร่างกายของเรานะครับแต่ว่ามันออกมาที่ที่ตานะครับที่ดวงตาของเรานะครับเราก็ใช้ยาเก้าเม็ดในการปรับสมดุลร้อนเย็นในร่างกายนะครับให้ร่างกายของเราไม่ไม่ร้อนเกินไปนะครับหรือว่าไม่เย็นเกินไปนะครับด้วยการยาเก้าเม็ดยาเก้าข้อนะครับก็ตั้งแต่ข้อหนึ่งน้ำสมุนไพรปรับสมดุลนะครับก็ทั้งดื่มแล้วก็ใช้น้ำสมุนไพรในตัวเองหยอดหยอดตานี่ก็หยอดอ่าวันละสักสามครั้งนะครับเช้าเที่ยงเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าให้ดีเราก็ต้องปรับปรับเรื่องอาหารให้เป็นพืชจิตสบายเพราะว่าน้ำปัสสาวะของเราก็จะไม่เข้มข้นนะครับเราก็สามารถที่จะมาหยอดได้อย่างสบายใจนะครับคืออ่าปรับทุกข้อนะครับก็คือเราต้องอ่า ดูที่ร่างกายของเรานะครับ ให้ดูความเหมาะสม และที่สำคัญเรื่องของใจจะเป็นจะเป็นส่วนสำคัญมากนะครับ เรื่องของธรรมะที่จะมาไม่ชอบไม่ชังไม่กลัวที่จะเป็นโรคต้อกระจกนะครับ อ่าเราปรับสมดุลให้ให้ได้ดีแล้วจะหายก็ได้ไม่หายก็ได้นะครับ เราเข้าใจเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้งว่าสิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมานะครับ เราก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับอ่ายาเก้าเม็ดนะครับ อันไหนที่เราทำได้ตามตามสิ่งที่เราพอจะทำได้นะครับ เช่นมีสมุนไพรใกล้ตัวใกล้บ้านนะครับ ก็อาจจะมาทำน้ำสมุนไพรกิน หรือว่ามาต้มดมดื่มนะครับ ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็โยคะกดจุด คือผมก็อยากให้ทำทั้งเก้าข้อนั่นแหละครับ <laughs> มันก็ไม่หนีทุกโรคนะครับ
มันก็คือใช้ยาเก้าเม็ดนั่นแหละ คืออา
ใช่
จารย์เคยเคยตอบคำถามในห้องซูมสายด่วนนะคะ ที่มีท่านหนึ่งนะที่เข้ามาถามว่าเรื่องอะไรนะตาจะบอดแล้วอ่ะ เป็นเป็นโรคเรื่องเรื่องต้อกระจกเนี่ยน่าจะแบบมีผลกับการมองเห็นด้วยนะคุณณรงค์เนาะอาจารย์หมอที่อาจารย์ตอบว่าอ่าคุณกล้าที่จะตาบอดว่ากล้าที่จะมองไม่เห็นกล้าที่ให้โรคต้อกระจกเนี่ยมันมันเป็นในตาคุณเต็มตาให้ได้นะคือความกล้าเหล่านี้พอเราเขาเรียกว่าอะไรพอไม่กล้าเอ้ยพอพอเราไม่กลัวโรคเนี่ยเขาเรียกว่าความเครียดมันก็จะลดลงมันก็ทำให้ผ่อนคลายเซลล์ต่างๆเนี่ยมันก็จะผ่อนคลายเนาะอย่างอย่างเซลล์ในตามันก็จะมีผลไหมเซลล์ในตาเราเหมือนกับว่าพอมันผ่อนคลายแล้วไอ้แล้วก็บวกกับการที่เราทำสมดุลร้อนเย็นพร้อมกันไปด้วยนะคะแล้วก็เอาพิษออกด้วยอะไรต่างๆตามวิธีการยาเก้าเม็ดนั่นแหละ
ใช่
การทำโยคะที่แบบว่าท่าต่างๆที่เกี่ยวกับตาน่ะที่ว่าการเบี้ยวตาไปทางซ้ายไปทางขวาอันนี้ก็ก็มีผลทำให้สายตาเราได้มีการปรับเปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะแล้วก็การไม่กลัวโรคการไม่กลัวโรคนี่แหละที่จะทำให้เซลล์เราผ่อนคลายนะคะ
ใช่ ใช่ใช่เออมีมีผู้ป่วยเคสตัวอย่างนะเป็นต้อกระจกนะครับ ใช้น้ำปัสสาวะหยอดตาแล้วก็หายนะครับ หายได้นะครับ ก็คือหยอดอย่างที่ผมบอกนะครับ วันละสามครั้งนะครับ แล้วก็เราเรารับประทานอาหารที่เป็นพืชผักผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นเนี่ยเขาจะมีวิตามินเอสูงนะครับ วิตามินเอบำรุงสายตานะครับ เขากลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งชัดเจนกว่าก่อนที่เขาจะเป็นโรคต้อกระจกนะครับ อันนี้อันนี้มีตัวตนยืนยันที่ที่เราเคยพบประสบมานะครับ ก็คือใช้น้ำปัสสาวะหยอดไปเรื่อยๆ พร้อมกับปรับสมดุลร้อนเย็นในร่างกายของเราให้ดีนะครับ แล้วมันก็จะหายไปได้กลับมามองเห็นเป็นปกตินะครับ ไม่ต้องผ่าตัดในทางการแพทย์เนี่ยถ้าเป็นมากๆนี่เขาก็จะทำการผ่าตัดนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีตรวจนะครับตามโรงพยาบาลหรือว่าสถานีอนามัยรพสตต่างๆก็จะมีการคัดกรองแล้วก็ส่งไปผ่าตัดนะครับซึ่งก็มีมากขึ้นทุกวันนี่ก็เป็นอีกโรคหนึ่งซึ่งคนเป็นเยอะเพราะว่าเนี่ยสายตาเราก็อาจจะได้รับพิษจากความร้อนต่างๆไม่ว่าจะทั้งภายในและภายนอกนะเป็นอ่ามลพิษต่างๆที่มันเข้ามาทางสายตาเดี๋ยวนี้มือถือก็ใช้กันเยอะเนาะใช้มือถือดูหนังดูละครดูทีวีอะไรเงี้ยคือมันมีผลเทคโนโลยีก็มีผลต่อสายตาของเราเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอ่าถ้าเราได้มารู้จักแพทย์วิถีธรรมแล้วเรามาปรับสมดุลร้อนเย็นดีๆปัญหาเรื่องสายตาก็จะอ่าทุเลาเบาบางแล้วก็หายหายจากการเป็นโรคต้อกระจกได้นะครับ
ใช่ใช่ ค่ะ คุณพี่ศรีเรือนไม่แน่ใจว่าจะมาตอบคำถามหรือว่าจะยกมือขอโคโฮส ใส่ว่าจะเปิดไมค์ไม่ได้
เดี๋ยวผมเปิดให้อ่าพี่สีเรือนพูดได้ไหมครับ อาซี
ได้ค่ะ
อาซีเรือนอ่าพูดแล้ว
ได้ค่ะ
จะตอบคำถามใช่ไหมครับ
ตอบคำถามค่ะ
อ่าเชิญเลยครับอาซีเรือนครับ
กราบคารวะครูหมอค่ะ แล้วก็เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ เรื่องเรื่องต้อต้อกระจกนี่นะคะอาศิเรือนเคยมีประสบการณ์ มีเทวดามาบอกอะไม่รู้จักกันเลยนะ ครั้งแรกรู้พอเขาเจอครั้งแรกเนี่ยเขาเตือนเลยนะเขาบอก คุณน้าคุณน้าตาคุณน้าจะเป็นต้อนะให้ไปบอกด้วยนะให้ไปตรวจโรงพยาบาล อะไรนะเมตตาประชารักษ์และอาศิเรือนมีโอกาสไปตรวจ เขาบอกว่า ให้ใส่แว่น ก่อนที่จะเป็นต้อกระจกเนี่ยเขาจะเป็นต้อลมก่อน ให้ใส่แว่นกันลมนะคะ ให้ใส่แว่นกันลมถ้าเผื่อ ถัดจาก ต้อลมแล้วก็จะเป็นต้อกระจกต้อหินต้อกระจก ตอนนี้อาศิเรือนไปตรวจ เขาก็ให้ให้ให้น้ำตาเทียมมา สองขวดอาศิเรือนก็บอกว่า ขอเพิ่มได้ไหมคะ เขาเขาก็ไม่ให้ เขาไม่ให้อาศิเรือนก็เออไม่ให้ก็ไม่เป็นไร เราก็มาใช้ น้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นของเรานี่แหละกับปัสสาวะ แล้วจุดที่สำคัญคือ ให้ใส่แว่นค่ะ แล้วก็ มันหยอดหยอดด้วยน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นแล้วก็น้ำปัสสาวะ นอกจากนั้น เราก็ต้องวางใจไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็แล้วต่อวิบากของเราแล้วค่ะ ก็ขอแนะนำประมาณนี้ค่ะแล้วน้ำน้ำสกัดเนี่ยหรือน้ำสมุน สกัดสมุนไพรฤทธิ์เย็นเนี่ยนะคะ เขาสามารถใช้แทนน้ำตาเทียมได้ ผู้สูงอายุเนี่ยคุณจะใช้เพราะว่า ส่วนใหญ่พอพอเราผู้สูงอายุเนี่ยตาจะแห้งนะคะ แล้วแล้วมันก็จะเกิดพวกต้อเนี่ยค่ะ งั้นก็แนะนำให้ให้หยอดน้ำปัสสาวะแล้วก็น้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็น อย่างนี้ไปตลอดนะคะ ค่ะก็ขอแนะนำประมาณนี้ก่อนค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะพี่เสรี
นะคะขอย้อนไปนิดนึงในคำถามนั้นต้อกระจกเนี่ยจริงๆแล้ว มันมีหลายสาเหตุนะจากการที่โดนสัมผัสนะคะธรรมชาติมากๆคือเช่นลมลมแรงๆเนี่ยทำให้ผนังตานะคะมันแห้งได้นะคะน้ำน้อยด้วยอะไรพวกนั้นเกิดการระคายเคืองจากฝุ่นละอองพวกนี้ก็ได้หรือแม้แต่เกิดสภาวะของโรคประจำตัวนะคะเช่นมีเบาหวานหรือความดันสูงๆพวกนี้มันสามารถสะสมได้หมดเลยนะคะเป็นได้ในเรื่องของต้อกระจกนะคะแล้วก็จะมีถึงสี่ระยะเลยนะในเรื่องของต้อกระจกตั้งแต่เริ่มเอ่อถ้าระยะเริ่มต้นเนี่ยก็จะแค่มัวมัวนะคะแค่ตามัวมัวแล้วมันก็จะเริ่มสะสมไปเรื่อยๆเป็นระยะหนึ่งระยะสองระยะที่สี่นี่ก็จะถึงขนาดเป็นก้อนผลึกหินหินตามันจะขุ่นๆนะนะคะเป็นขาวๆฟ้าๆพวกนี้ถ้าเป็นของแผนปัจจุบันก็คือเขาต้องไปลอก นะคะไปลอก ลอกหรือว่าไปเปลี่ยนเลนส์นะนะคะเพื่อเอาไอ้ตัวขุ่นตรงนั้นออกแล้วก็ใส่ แก้วตาเทียมเข้าไปนะคะถึงแม้จะใส่แก้วตาเทียมเคยเจอไหมนะคะ มีเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะที่เป็นรุ่นคุณแม่แล้วเนี่ยนะคะก็ไปลอกมาครั้งที่สามแล้ว นะคะไปลอกครั้งที่สามเพราะอะไรเพราะว่า ลอกครั้งที่แรกเราเอามองเห็นชัดเลยนะคะพออยู่ๆไปได้ไม่กี่ปีก็ขุ่นอีกแล้วนะคะเพราะว่าท่านก็ยังทานยาเบาหวานยังทานยาความดันยังทานคือยังเป็นสีโรครวมมิตรอยู่นะคะเบาหวานความดันไตอะไรพวกนี้หัวใจพวกนี้มันเป็นความร้อนมันเป็นที่ร่างกายสะสมเยอะๆไงเพราะนั้นมันก็จะปะทุออกที่ตาได้ นะเพราะนั้นก็มันก็ต้องรักษาองค์รวมนะคะเพราะบางทีว่าให้หยอดปัสสาวะหรือว่าหยอดน้ำสกัดมันก็จะช่วยช่วยในเรื่องของลดความร้อนนะคะแล้วก็บำรุงสายตาได้บางส่วนแต่ถ้ายังมีโรคประจำตัวอยู่มันก็จะเป็นได้นะคะเพราะนั้นต้องปรับนะคะปรับสมดุลในเรื่องของเก้าเม็ดคือปรับพฤติกรรมทั้งหมดใหม่เลยนะคะในเรื่องของการ ออกกำลังกายการพักผ่อนการความเครียดนี่ก็สำคัญนะคะเพราะนั้นทุกอย่างเป็นองค์ประกอบรวมแล้วมาปะทุแล้วแต่ว่าส่วนไหนที่มันเป็นจุดพร่องหรือจุดอ่อนแอมากที่สุดส่วนนั้นก็จะมีผลชัดเจนนะคะในเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะตรงนี้เพราะนั้นหลายๆท่านนะคะก็จะมีหลายท่านที่ อย่างพี่เปียวเองเนี่ยเคยเป็นโรควุ้นในลูกตาเสื่อมนะคะเพราะว่าอยู่หน้าจอช่วงที่เราจัดสายด่วนหรือว่าจัดตอนนั้นกำลังฮิตตามอาจารย์กันโอ้อาจารย์ ไม่รู้ว่าสี่ทุ่มสามทุ่มเราก็ยังนั่งนะคะยังดูถึงจะไม่เปิดแล้วก็ยังนั่งดูหรือว่าดูในเรื่องของมือถืออะไรพวกนี้มีนะคะเป็นวุ้นลูกตาเสื่อมจะเห็นเป็นจุดเหมือนใยแมงมุมพวกนี้นะคะก็จะเป็นเพราะนั้นต่อให้เราหยอดแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าเรายังใช้พฤติกรรมเรายังเลื่อนสไลด์เรายังดูไลน์เรายังดูอะไรอย่างในแสงนะคะแล้วก็เวลาปิดไฟนอนแล้วฉันก็ยังอะไรไม่จบเลยฉันก็ยังต้องดูก่อนนะแสงนะคะรังสีที่เข้ามามันก็ทำลายโดยตรงนะคะเพราะนั้นตอนนี้จุดหายไปเพราะว่าพี่ปุ๋ยก็เริ่มกลับมาปรับนะคะคือไม่ตามอาจารย์แล้วตอนนี้นะคะนานๆตามทีเพราะน้องก็จะส่งข้อมูลออกมาแล้วก็จะดูย้อนหลังเอานะคะจะไม่ได้เข้าซูมไม่ได้อะไรเพราะถึงเวลาพักต้องพักต้องดูไวด้วยเนาะ เราต้องดูไวเพราะเราหกสิบกว่าแล้วเนี่ยบางทีทุกอย่างมันเสื่อมตามวัยนะเพราะนั้นเราจะไปฝืนสังขารทั้งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะเพราะนั้นก็เอาเท่าที่เราสามารถที่จะประคับประคองกายสังขารเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ได้ต่อไปแล้วกันนะคะเอาเท่าที่เราทำได้นะคะตรงนี้ก็ในเรื่องของต้อกระจกเนาะกับเรื่องของยูริกนะคะก็ขอให้ข้อมูลแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะพี่เป๋ว เอ่อโรคทุกโรคนะคะถ้าตามหลักการแพทย์วิถีธรรมแล้วเราให้แก้ที่ปัญหาที่ต้นเหตุของการป่วยนะคะเราไม่ส่วนใหญ่ก็จะไม่เน้นที่ปลายเหตุปลายเหตุก็ต้องแก้ถ้าเกิดว่ามันป่วยมาแล้วเราก็ต้องแก้ที่ปลายเหตุแต่ในเมื่อเรารักษาสมมติว่าเรารักษาให้โรคได้ทุเลาเบาบางลงแล้วเนี่ยถ้าเราหยุดทำเหตุเนี่ยโอกาสเป็นไปได้ที่จะไม่กลับมาป่วยอีกมันก็เป็นไปได้มากนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เลิกพฤติกรรมทำเหตุแห่งการเจ็บป่วยเนี่ย มันก็สามารถที่จะกลับมาป่วยได้อีกถึงแม้ว่าจะใช้หลักการแพทย์วิถีธรรมก็เถอะค่ะ ค่ะคุณณรงค์
ใช่ครับอ่าต่อให้ลอกลอกกี่ครั้งกี่ครั้งก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับต้อต้อกระจกเพราะว่าพฤติกรรมยังไม่ได้เปลี่ยนอย่างที่พี่ผักบุ้งพูดไปเมื่อกี้พี่ปิ๋วพูดไปเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่าต้นเหตุจริงๆมันก็คือต้องมาเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายนักนะมันก็ต้องมาฝึกมาเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนที่จะลดละเลิกสิ่งต่างๆนะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่พี่ปิ๋วพูดเรื่องของความเครียดทำให้เกิดยูริกสูงด้วยใช่ไหมอันนี้ผมคิดถึงอาจารย์บอกว่า ความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวทำให้เป็นโรค นะผมว่าเออมันมันตรงมากที่ว่าจริงๆความเครียดมันเกิดจากความกลัวนั่นแหละกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวกลัวไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้และไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็เกิดความเครียด <laughs> ความกลัวนี่เป็นเป็นสิ่งที่น่าศึกษานะเขาบอกว่า มันทำให้เกิดความเครียดได้มากที่สุดในความกลัวแล้ว เอ่อเมื่อกี้ถึงเนื้อสัตว์อ่ะก่อนที่จะตายเขากลัวมากเลยนะ <laughs> เขากลัวมากแบบว่าเราคิดถึงว่าถ้าเรากำลังจะตายแล้วมี เรากำลังโดนฆ่ากำลังจะตายอ่ะเราจะกลัวขนาดไหนนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมอ่ะใช่ไหมแล้วสัตว์ต่างๆก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะเขาก็ต้องกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวแน่นอนนะครับอันนี้ผมว่าอ่าเมื่อกี้ที่บอกว่ากรดยูริกสูงเพราะความกลัวไอ้ความความเครียดนะครับเกิดความเครียดความเครียดก็มาจากจากความความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหว อ่ากลัวไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้นั่นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าได้มาเรียนรู้ตรงเนี้ย ผมว่าเรื่องของธรรมะก็จะรักษาโรคได้มากเลยทีเดียวนะครับ
แล้ววิธีแก้ความกลัวทำยังไงอะคะคุณณรงค์อยากได้แล้วไม่ได้เนี่ยแก้ยังไงอะไม่ให้ไม่ให้กลัวนะ อ่ะเลิกอยาก
ก็ง่ายๆ <laughs>
<laughs>
ก็อย่าไปอยากได้มันสิครับ <laughs>
ขอแชร์ได้ไหมคะ
เราต้องอยากได้ในสิ่งที่เราเราได้
ขอแชร์ได้ไหมคะน้องผักบุ้ง
พี่หมวย
ก็อย่างของหมวยแรกหมวยก็กลัวที่หมวยมองไม่เห็นนะคะ มองไม่เห็นจริงๆนะคะไปตลาดซื้อกับข้าวเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจอดอยู่ข้างเอวเลยแล้วมันก็บอกว่าป้าบ้างยายบ้างเดินเลยเราถึงจะรู้ว่าโอ้ตายแล้วเรามองไม่เห็นจริงๆมันกลัวค่ะแรกๆที่เจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันเจอหลายครั้งเข้าเกิดความกลัว ไม่กล้าไปตลาดอีกเลยค่ะกินอีหน้าบ้านนี่ค่ะปลูกอะไร ก็กินอีนั้นนะคะ พอมันมันกินซ้ำซากอ่ะมันก็เกิดอาการเบื่อใช่ไหมคะ กลัวกับเบื่อค่ะก็ช่างดูค่ะ ผลสุดท้ายตกตรงที่ว่า วางมันให้หมดมันจะเกิดอะไรก็วางไว้ต้องกล้าที่จะเผชิญกับมัน ก็กินอีหน้าบ้านนั่นค่ะกินอยู่พักหนึ่งก็กล้าที่จะไปก็ค่อยๆไปค่ะ มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆถ้าเรากล้าก้าวผ่านตรงนี้ไปทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเหมือนทุกวันนี้ก็กล้าค่ะกล้าจะให้จะเกิดอะไรก็เกิดไปเถอะ มันเป็นวิบากเราเราก็รับรับไปเถอะแล้วเราก็ยินดีรับกับมันด้วยความผาสุก เราก็จะไม่เครียดเราก็จะไม่ทุกข์ตอนนี้ไม่เครียดไม่ทุกข์แล้วค่ะมันจะเห็นก็เห็นมันไม่เห็นก็ช่างมัน มันจะเป็นต่อเมื่อเราไปเจอพื้นตึกที่มันเป็นสีขาวแล้วเปิดไฟค่ะ ถ้าเจอเหมือนกับอันนี้ค่ะที่คุณแชร์ทบทวนธรรมอะไรเนี่ยมันเป็นสีขาวเนี่ยเหมือนจะเป็นอาการนั้นเหมือนจะต้องเลี่ยงตรงนั้น แต่ถ้าผ่านตรงนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นอยู่สักห้าถึงสิบนาทีที่คุณจะมัว มัวเหมือนเหมือนมองอะไรไม่ชัดมัว แล้วมันก็จะหายค่ะเพราะว่าพอมันเป็นปุ๊บเราจะตกใจกันก่อนแล้วเราจะกลัว เฮ้ยจะทำไงเฮ้ยอะไรปัญหาเฮ้ยเฮ้ยมาเยอะเลยแต่เราโอ้มันไม่เห็นก็ช่างมันดิ แล้วสักพักมันก็จะหายแม้แต่อีตอนที่สอบที่มสธค่ะมันก็เป็นอีตอนสอบมันก็ตั้งใจไว้เลยถ้ามันไม่เห็นจะให้อาจารย์อ่าน คำถามแล้วจะตอบอาจารย์กขคง พอมันตรงนั้นค่ะสิบนาทีให้หลัง มันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นงั้นสิ่งที่อาจารย์สอนเราค่ะ ความกล้าแปดประการเนี่ยเหมือนเชื่อว่าตัวนั้นค่ะเป็นเป็นยาที่รักษาเราได้ดีที่สุด แล้วก็ลดอาหารลด ลดอาหารที่มันเป็นรสจัดทั้งหลายเหมือนกินพืชจืดสบายจริงๆในช่วงที่เป็นนะแล้วก็กินผักที่เราปลูกเองแทบจะไม่ได้ซื้อเลยค่ะสอยหน้าบ้านกินวันบางวันก็ต้นเหลียงของคุณณรงค์บางวันก็ผักหวานพี่จวงบางวันก็ใช้ยาพี่พี่เมย์กับพี่แก้วเนี่ยสับกันไปสับกันมาอยู่อย่างนั้นแล้วก็ กินอยู่อย่างนั้นนะคะมันสักผ่านไปพอใจเราเริ่มแข็งแรงขึ้นทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะหมวยคิดว่า
เท่านั้นก็อยู่ได้แล้วค่ะพี่หมวยถ้าใจใจพี่หมวยไม่กลัวน่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ของหมวยจะไม่เหมือนคนอื่นนะ เพราะว่าพ่อบ้านหมวยอ่ะยังไม่แข็งแรงนะหมวยไม่เคยบอกใครเลยสักคนหนึ่งแม้แต่เพื่อนสนิทใน กลุ่มสารพลังหรือเพื่อนจิตอาสาหมวยไม่เคยออกปากเลยสักคำหนึ่งแล้วไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย จนหมวยรู้สึกว่าหมวยเริ่มดีขึ้นหมวยถึงเริ่มพูดออกไปว่าเฮ้ยไอ้ช่วงนั้นฉันเป็นขนาดเนี้ยฉันเป็นแบบเนี้ยเราอยู่กันสองคนโดยที่อีกข้างจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยเห็นก็เห็นไม่เห็นก็ช่างค่ะพอผ่านตรงนี้มันก็จบ ก็ขอให้ทุกท่านที่มีอาการเป็นต้อทั้งหลายตามีปัญหาทั้งหลายขอให้ทุกท่านก้าวผ่านตรงนี้นะคะหมวยเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะเพราะหมวยผ่านแล้วค่ะ
ค่ะพี่หมวยจะพึ่งตนเองได้ก็พึ่งตนเองก็ก็ดีมันก็เป็นสิ่งที่ดีมันเราก็กล้าที่จะผ่านมันไปได้ก็ดีแต่ถ้าบางอย่างที่ว่าจำเป็นต้องพึ่งคนอื่นก็ต้องพึ่งคนอื่นด้วยบ้างก็ได้ค่ะ
มันตอนนี้ได้พึ่งแล้วค่ะตอนนี้ได้พึ่งพึ่งหมู่มิตรดีของเราแล้วนะคะ อย่างอย่างที่เพื่อนทั้งหลายที่แนะนำทางนู้นทางนี้ทางนี้ทางนู้นเนี่ยเราได้พึ่งเพื่อนจริงๆดังนั้นที่สิ่งที่หมวยอยากบอกทุกท่านค่ะเรามาทางนี้เราได้อยู่ใน เอ่อมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นสัตบุรุษจริงๆท่านสอนเราให้พ้นทุกข์จริงๆแล้วท่านพาเราอยู่ในหมู่มิตรดีจริงๆ ในสังคมของเราเราจะไม่ อิจฉาริษยาใครไม่ชิงดีชิงเด่นใครไม่ใส่ร้ายใครไม่เหยียบย่ำเมื่อผู้ท่านผู้นั้นได้รับทุกข์เราจะมีความเห็นใจและเราจะ คิดถึงการเอื้อเฟื้อแม้แต่ ส่งกำลังใจก็เป็นกำลังให้ท่านทั้งหลายที่มีทุกข์นั้นผ่านพ้นทุกข์นี้ไปได้ตอนนี้ก็กำลังส่งกำลังใจให้เพื่อนจิตอาสาท่านหนึ่งอยู่ท่านก็ปวดนะคะก็หมายคิดว่าวิธีที่ท่านอาจารย์สอนน่ะถ้าเราเอาไปปฏิบัติน่ะมันได้ผลหรือว่าเกินร้อยค่ะแล้วก็ขอรบกวนแชร์ตรงนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะพี่หมวยก็ได้เป็นข้อมูลที่ดีเนอะสำหรับคนที่มีประสบการณ์การป่วยจากตัวตนเองแล้วก็มาแชร์เองแล้วก็รักษาจนตัวเองหายแล้วก็ในระหว่างที่รักษาตัวเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวเนี่ยมันก็จะทำให้โรคที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเรากล้าเขาเรียกว่าธรรมิกถาน่ะ กล้าที่จะอ่าเขาเรียกว่าเอาธรรมะมาสอนใจตัวเองเนี่ยเหมือนที่อาจารย์บอกว่าทนโดยที่ไม่ต้องทนเนี่ยที่ทนแบบว่ารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราอยู่ในขณะนี้เนี่ยมันเกิดจากวิบากกรรมที่เราเคยทำมาอันนี้เราก็จะไม่ทุกข์ เราก็ไม่จะไม่ทุกข์จากการเจ็บป่วยนะคะก็คือเอาธรรมะมาใช้สอนใจตัวเองนั่นแหละ ก็จะทำให้เราผ่านไปได้ดีนะคะคุณณรงค์ คุณคุณณรงค์อย่าเงียบไปนะคะ <laughs>
เมื่อกี้เมื่อกี้สรุปว่าที่เขาถามว่าแล้วเป็นต้อกระจกจะหยอดน้ำปัสสาวะวันละกี่ครั้ง
ค่ะ
นะคะตรงนี้ที่ถามมาเมื่อกี้เรายังไม่ได้ตอบกันเนาะก็บอกว่าได้ตลอดนะคะที่มีนะคะพี่ปิ๋วแนะนำว่าขอให้เป็นน้ำปัสสาวะสดนะคะแล้วมือต้องสะอาดมีทุกครั้งแล้วก็ใช้นะคะหาภาชนะรองนิดหน่อยแล้วเราก็หยอดได้ทุกครั้งเหมือนกันหรือจะใช้กระบวนการของทำให้มีน้ำ
ค่ะ
ในเขาเรียกว่าทำระบายความร้อนที่ที่เบ้าตานะคะอาจจะใช้น้ำสกัดก็ได้หรือจะใช้น้ำเย็นก็ได้นะคะผสมไม่ใช่ผสมชุบด้วยสำลีนะคะแล้วก็บีบหมาดๆแล้วโปะไปที่เปลือกตาหลับตาแล้วนอนโปะไปนะคะจะเป็นน้ำสกัดก็ได้หรือน้ำเย็นธรรมดาก็ได้เพื่อระบายความร้อนนะคะร่างกายถ้ามีความร้อนมากๆตามก็จะแห้งเพราะฉะนั้นพอเราใช้สำลีชุบน้ำหมาดๆแล้วโปะให้ให้แนบสนิทกับเบ้าตาเราเนี่ยนะคะมันจะถ่ายพลังความร้อนเราจะรู้สึกสบายตาขึ้นนะคะสามารถทำได้ตลอดที่มีเวลาแล้วถ้าเกิดต้องใช้สายตานะคะมากๆอยู่หน้าที่ทำงานอยู่หน้าคอมตลอดอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถปลีกเวลาตรงนั้นแล้วก็โปะนะคะหรืออาจจะฉีดสเปรย์นะคะหรือใช้น้ำสกัดหรือว่าเป็นน้ำเย็นที่สะอาดก็ได้นะคะใส่ขวดสเปรย์แล้วก็ฉีดพ่นๆเพื่อระบายความร้อนออกไปหรือไปล้างหน้านะคะล้างหน้าให้สดชื่นก็จะช่วยลดอาการตรงนั้นได้นะคะอันนี้สำหรับคำตอบในเรื่องของหยอดน้ำปัสสาวะหรือว่าจะรักษาอย่างไร นะคะตรงนี้ค่ะ
ขอเสริมพี่ปิ๋วอีกนิดนะคะ
ขอบคุณ ครับ
เออเราอาจจะใช้น้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะใส่ผ้าแล้วก็โพกศีรษะเหมือนที่เราแช่มือแช่เท้าอะอบอาบเลยนั่นก็ได้ค่ะเป็นการ ระบายพิษร้อนของส่วนศีรษะของเราแล้วก็ระบายพิษร้อนจากตาส่วนมากที่เป็นต้อกระจกหรือปัญหาต่างๆเกี่ยวกับตาส่วนมากจะเกิดจาก แรงดันตาสูง ดังนั้นตัวนี้ก็จะช่วยท่านอีกวิธีหนึ่งค่ะ
ใช้ใช้พอกนะใช้พอกนะไม่ได้หยอดเข้าไปนะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ได้หยอดผ้าชุบน้ำโพกไว้บนศีรษะ
ค่ะค่ะนะคะต้องฟังให้ชัดเจนเนาะโอเค
เรา อ่าโพกค่ะโพกไม่ใช่พอกนะคะ
ค่ะค่ะโอเคค่ะ